วาตานุกิคุงเนี่ยทำอาหารเก่งจริงๆด้วยนะเนี่ย อย่างไข่ม้วนเนี่ยอร่อยมากเลยล่ะ เหมือนขนมเค้กเลย
ลูกชิ้นเนื้อของฮิมาวาริจังนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
อ๋ออันนั้นนะฉันซื้อเข้ามาน่ะ
เอ๋
ฉันแค่เอามาอุ่นเท่านั้นเองอะจ้ะ
อ่าอ่าคือว่าเอ่อยังไงดีล่ะเอ่อมาดูวิเศษมากเลยอืมมันเป็นการอุ่นที่ได้ระดับดีมากเลยครับอืม
งี่เง่า
แกว่าใครงี่เง่านะแล้วนั่นแกกินของใครนะ
ของแกไง
อีของของตัวเองก็มีนี่นาฉันก็อุตส่าห์ทำมาเผื่อแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
อ่า น่ารักจังเลย
โดเมกิคุงกับวาตานุกิคุงเนี่ยสนิทกันมากเลยนะ
อ่ะผมเนี่ยเหรอสนิทกับหมอนั่น อ่ะเรื่องปิ่นโตนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเรื่องนั้นมันมีที่มาที่ไปเฮ้ยหยุดกินสักที เราช่วยเราไว้คราวก่อนทำให้เจ้าโดเมกิบาดเจ็บเพื่อการตอบแทนและไถ่โทษคราวนั้นเราก็เลยไปรับปากว่าจะทำปิ่นโตให้แต่เรื่องนี้จะให้ฮิมาวริจังรู้ไม่ได้เด็ดขาดเอ๊ะแต่ว่าทำไมต้องเรียกชื่อเจ้าโดเมกิก่อนชื่อเราทุกทีเลยนะทำไมนะทำไม ทำไมเป็นแบบนี้เออจะอยากจะบ้าตาย
จริงสิวาตานุกิคุง
เอ๊ะ เอ่อเรียกผมเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ ชยโย เธอเรียกชื่อเราก่อนแล้ว เป็นไงล่ะเจ้าโดเมกิฮ่าฮ่ามีอะไรครับพี่โอที่จัง
เธอเกิดวันไหนเหรอ
เอ๊ะเอ่อวันที่หนึ่งเมษายนครับ
อืม ตรงกับชื่อเลยนะ วิเศษจังเลยนะแบบนั้นน่ะ
อ่า ที่พิเศษนะฮิมาวริจังต่างหากล่ะครับ
โดเมกิคุงล่ะคะ
วันที่สามมีนา
<laughs> นั่นมันวันเด็กผู้หญิงนี่หว่า
น่ารักจังเลยนะ
<laughs> ที่ว่าน่ารักเนี่ยมาถึงเจ้าโดเมกิน่ารักกันเหรอ จบสิ้นกันพังทลายหมดแล้ว
วาตานุกิคุงคือราศีเมษส่วนฉันเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกเป็นราศีธนู เขาว่าราศีเมษกับราศีธนูเป็นธาตุไฟเหมือนกัน เข้ากันได้ดีด้วยล่ะ
ฟื้นคืนชีพ
ตอนคำทำนาย ไอเนี่ยอร่อยดีนะ งั้นให้วาตานุกิไปซื้อตุนเอาไว้อีกดีกว่า
สวัสดีครับ ผมมาทำงานแล้วครับ
วาตานุกิมาแล้วค่ะ
เฮ้ยดื่มเหล้าแต่หัววันดึกแล้วเหรอครับเนี่ยหมึกแช่เกลือที่ผมทำไว้เมื่อวานนี้ก็มีไม่ใช่เหรอครับ
แช่เกลือมันก็ดีหรอกนะ แต่ฉันอยากกินของที่มีคาร์โบไฮเดรตมากกว่านะสิ
อ๋ออย่าบอกนะครับว่าเที่ยงนี้ไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะครับ
อืม
แหมแต่เที่ยงวันนี้ผมกลับเออ ไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้เก็บใส่กล่องสมบัติในใจของเราเอาไว้คนเดียว วันนี้ผมอารมณ์ดีเป็นพิเศษครับยินดีทำให้ทุกอย่างเลยล่ะครับลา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 อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับถ้าคุณอยากรู้ผมจะให้ฟังก็ได้ครับ
เจ้าว่างั้นเหรอนะ เธอเก็บใส่กล่องสมบัติในหัวใจไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ความจริงแล้วนะครับ
แต่ว่านั่นมันกรณีที่ดูตามจากราศีเท่านั้นไม่ใช่เหรอ
จากราศีเหรอ
ดวงจันทร์ของเธออยู่ตรงไหน ดาวศุกร์ของเธออยู่ตรงไหน ถ้าไม่สร้างแผนผัง horoscope ขึ้นมาดู ก็ไม่รู้หรอกสมพงษ์กันจริงไหม
เอ๋
ไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่เลยครับ
วาตานุกิ ชอบดูดวงหรือเปล่า
เปล่าครับไม่เลยครับ นะ
เอาละงั้นไปกันเถอะ
ไปกันเลย
ฮะ แล้วจะไปไหนกันเหรอครับ
ฉันก็จะช่วยสอนให้วาตานุกิรู้นะสิว่าการดูดวงนั้นมันคืออะไรกันแน่
เออแต่ว่าผมไม่สนใจเรื่องพวกนั้นเลยนะครับ คนเรามีเป็นล้านล้านคนแต่เอารูปแบบแค่สิบกว่าอย่างมาแบ่งแยกเนี่ย ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แต่ว่าเด็กผู้หญิงน่ะชอบนะ การดูดวงเนี่ย ถ้ารู้ไว้อาจจะทำให้มีเรื่องคุยกับฮิมาวาริจังก็ได้
เออเออ ผมอยากรู้แล้วล่ะครับ
ทำหน้าได้ดีมากวาตานุกิ
อะแต่ทำไมต้องมาข้างนอกจะไปไหนครับ
ก็ไปหาหมอดูคนที่ฉันเชื่อถือนะสิ
คนที่คุณยูโกะอย่างคุณเนี่ยต้องให้คนอื่นดูดวงให้ด้วยเหรอครับ
ทำไมผิดคาดเหรอ
คุณยูโกะดูเองก็ได้นี่ครับ
การทำนายดวงชะตาให้กับตัวเองนะเป็นข้อห้ามอย่างหนึ่งนะจ๊ะ แต่ถ้าบังเอิญเห็นเองก็ว่าไปอย่าง อย่างการพยากรณ์น่ะส่วนมากก็เป็นแบบนั้นล่ะ
การพยากรณ์กับการทำนายเนี่ยมันต่างกันเหรอครับ
ถ้าว่ากันตามจริงแล้วก็นะ เอาไว้เจอกับหมอดูคนนี้แล้ว เธอก็จะเข้าใจเองล่ะ
หรือว่านี่จะเป็น
ของฝากไง
คิดจะเดิมอีกแล้วเหรอครับ
ดื่มอยู่แล้ว
เอาละรีบไปกันเถอะ
ทำไมครับ ที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
มาผิดที่เหรอครับ
สถานที่น่ะใช่ แต่ว่าไม่ใช่
ฮะ งั้น กลับกันไหมครับ เอ๋ จะทำอะไรนะครับ
ฉันอยากพิสูจน์ดู ว่าคนที่อยู่ในที่ที่เคยเป็นของเขาตอนนี้เป็นหมอดูแบบไหนกันแน่
นี่มันอะไรครับ
กระดาษเอาไว้เขียนพวกวันเกิดกับสถานที่เกิดน่ะ เพื่อรวบรวมข้อมูลให้หมอดูที่จะทำนายยังไงล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้นี่เอง เออ
ขอโทษที่ให้รอค่ะ
อ่ะ ขอความกรุณาด้วยครับ
ท่านนั้นล่ะคะ
มาเป็นเพื่อนนะคะ
นิ่งไว้
ตุ๊กตาน่ารักนะคะ
เอ๊ะ เออครับ
ทำตัวตามสบายเลยนะคะ
ท่าทางใจดีจังเลยแฮะ ผิดกับคุณยูโกะลิบลับเลย
ฉันได้ยินนะยะ
เย้ แย่แล้วคิดในใจแล้วดันเผลอพูดออกมา
<laughs> งั้นก็เริ่มกันเลยนะคะ
อ่ะครับ
คุณพ่อของคุณคงจะ ไม่ได้เสียไปแล้วใช่ไหมคะ
เออ เอ่อครับท่านเสียตอนที่ผมเด็กๆนะครับ
คุณแม่ล่ะคะ
เสียแล้วครับ
พี่น้องล่ะคะ
ไม่มีครับ
ชีวิตคุณคงลำบากมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ
เออคุณทราบด้วยเหรอครับ
ตอนนี้คุณน่ะอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับ อยู่ที่อพาร์ตเมนต์
คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง แล้วก็ยังเก่งงานบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้เกลียดแล้วครับ
คุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายดีนะคะ กีฬาล่ะคะ
คิดแล้วก็ชอบครับ
เป็นคนกระฉับกระเฉงและก็ฉลาดด้วยนะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ตอนเนี้ย คุณกำลังกลุ้มเรื่องคนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ
เออครับมันก็
อะไรยะ
วางใจเถอะค่ะ คุณเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนอยู่แล้ว ถ้าใช้ความจริงใจเข้าแลก อีกฝ่ายจะต้องเข้าใจแน่นอนค่ะ
จริงใจเหรอครับ
มีอะไรก็ว่ามาสิยะ
มีความทุกข์เรื่องอื่นอีกไหมคะ
เออ เออคือ จะว่ามีมันก็มีอยู่นะครับ
พูดยากเหรอคะ
มันก็ เออ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องนี้สำคัญอยู่ที่มุมมองความคิด
เอ๊ะ
ถ้าหากว่าคุณคิดในด้านลบ อะไรๆมันก็จะพลอยแย่ไปด้วยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าคุณลองพยายามหันมาเผชิญหน้ากับมัน คุณก็จะมองเห็นโลกนี้เปลี่ยนไปเองล่ะค่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ถ้าคุณหยุดอยู่กับที่ ความเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น ลองใช้ความกล้าดูนะคะ
ครับ อ่ะขอบคุณมาก
สภาพอากาศคืนนี้
เออ
จะเป็นยังไงคะ
พยากรณ์อากาศบอกว่าอากาศจะแจ่มใสแบบนี้ล่ะค่ะ
งั้นเหรอ
เออคุณ ยูโกะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
จะตอบเวลาไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออ
แค่นี้ก็พอแล้ว
เออ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยจ่ายค่าดูดวงให้นะครับ เก่งจริงๆเลยนะครับหมอดูคนนั้นน่ะ
เธอคิดว่าเขาเก่งตรงไหนเหรอ
<laughs> เอ๋ เออเขา ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเขาบอกได้แล้วว่าคุณพ่อของคุณคงจะไม่ได้เสียไปแล้วใช่ไหมนะครับ
นั่นน่ะ มันแปลได้ทั้งสองอย่างไม่ใช่เหรอ
เอ๋
ที่ว่าคุณพ่อของคุณเสียไปแล้วไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือคุณพ่อของคุณคงจะไม่เสียไปแล้วใช่ไหมคะ นั่นน่ะ มันก็แปลได้ว่าอาจจะตายไปแล้ว หรืออาจจะยังมีชีวิตก็ได้ คนที่พูดออกมาว่าคุณพ่อเสียไปแล้วก็คือวาตานุกินั่นแหละ ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้น
แต่ว่าแต่เขาบอกนะครับว่าชีวิตคุณคงลำบากมาตั้งแต่เด็กนะครับ
คนที่พ่อแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กนะ ส่วนใหญ่ชีวิตก็ต้องลำบากมาตั้งแต่เล็กกันทั้งนั้นแหละ
เออเออ
และที่ว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ก็เป็นลักษณะเด่นของคนในราศีเมษอยู่แล้ว ในหนังสือดูดวงที่เขาขายตามร้านหนังสือก็ยังมีเขียนเอาไว้เลย
แล้วที่ว่าเก่งงานบ้านล่ะครับ
ผู้ชายอยู่ตัวคนเดียวแต่เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน ถ้าไม่ทำงานบ้านเองก็คงไม่มีทางเป็นแบบนี้หรอก
แล้วที่เขาถามว่ากำลังกลุ้มเรื่องคนอยู่ใช่ไหมนั่นล่ะครับ
สภาพสังคมอย่างทุกวันนี้ เธอคิดว่ามีใครไม่มีปัญหาเรื่องคนบ้าง
เออเออเออ
ที่ว่าใช้ความจริงใจเข้าแลกน่ะ ก็เป็นเรื่องพื้นฐานของการคบคนอยู่แล้ว ไม่ใช่คำแนะนำที่พิเศษอะไรซะหน่อย